เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินอันสิพามากิน อันหอยนางรมตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมื้อนี้ไปตลาดปลามาค่ะ ไปเจอหอยนางรมช่วงนี้หอยนางรมก็กำลังสิออกเนาะค่ะเนาะตอนนี้ช่วงเนี้ยกำลังออกเลยค่ะ หอยนางรม เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆใบเอฟใบเอฟ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆใบเอฟใบเอฟ เราจะมากินกันแบบสดๆนะคะ วันนี้ที่บ้านเราก็มีเนาะหอยนางรมเยอะแยะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นจะตัวใหญ่สิโตใหญ่แน่เนาะค่ะเนาะญี่ปุ่นสิแซ่บ อันเป็นหอยนางรมที่ช่วงนี้น่ะอันเดือนพฤศจิกาต้นเดือนนี่แหละค่ะ ประมาณต้นเดือนเอ่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเพิ่นสิออกเนาะค่ะสิกำลังกำลังสิเข้า สิแซ่บๆตัวใหญ่ๆวิธีการกินวิธีการแกะเนาะค่ะเนาะเส้นมันก็สิมีอยู่ตรงนี้ค่ะนี่เส้น เนี่ยค่ะเส้น เนี่ยค่ะเส้นเพิ่นมีอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเส้นเป็นร่องของเพิ่นอยู่ ก็บ่ยากค่ะ วิธีการแกะก็จั่งซี้เลยค่ะ เนี่ยเราก็ แกะตามร่องแซะตามร่องนี้เลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ เราก็แซะไปตามนี้เลยค่ะแซะตามร่องนี้เลย ตัวใหญ่ก็สิยากแน่ค่ะ เนี่ย แค่เราแซะแงะนิดเดียวเองค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ก็ได้ละค่ะ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพียงแต่เราแซะขอบๆนี่นี่เองค่ะนี่ๆตรงนี้ นี่เนาะค่ะเนาะเนี่ย เนี่ย เนาะค่ะเราก็สิแซะมาทางนี้ แซะมาทางที่ว่าเพิ่นเพิ่น หม้องหัวเพิ่นใหญ่ๆตรงนี้อะค่ะเราสิสังเกตเด้อให้เราแซะเข้ามาหาตัวเราเองนี่ค่ะ เนี่ย เนาะค่ะ ค่ะก็สิได้แล้ว หอยนางรมตัวใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ อร่อยสดๆวันนี้เขาเพิ่งลงมาค่ะเขาเพิ่งลงเรือมา แล้วเราจะแอบไปตลาดปลาตลาดปลาสดๆ ที่เอามาจากฮอกไกโดเอามาจากที่ที่ที่เอ่อเป็นที่ขึ้นชื่อค่ะ เราก็จะไปแอบเอาไปแอบว่าวันไหนมันจะมา เราก็จะได้กินอาหารที่อร่อยอร่อยเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ส่วนวิธีทำซอสเราก็จะทำซอสแบบญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ อืมตัวเนี้ย ตัวบักเอฟ โชคดีจังเลยวันนี้ไป ไปไปพอลงรถไปปุ๊บไปเจอ โอ้โหอย่างดีใจเลย อุ้ยตัวเนี้ย ท่าทาง มันมันมีแคะยากอยู่เหมือนกันนะคะ บางตัว นี่ค่ะ ลายตรงเนี้ย นี่ค่ะ หมุนเข้ามาหาตัว หมุนเข้ามาหาเราตรงนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างจะยากหน่อย นี่ค่ะ หมุนเข้ามาหาตัวเนี้ย ได้แล้วค่ะ แซะแล้วก็แซะเข้ามาหาตัวเราค่ะ ตรงนั้นอ่ะ เนี่ย น่าอร่อยไหมคะ น่าอร่อยเนาะ น่าอร่อยเนาะค่ะเนาะ <coughs> วันนี้มือกล้องเป็นโอยิซังค่ะ มาเป็นตากล้องให้ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มอร่อยๆ จึ๊บเนี่ยแซะเข้ามาหาตัวอย่างนี้ค่ะ อุ๊ยน้ำน้ำหยดเนี่ยค่ะ โอเค โอเค เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมคะ จะได้หอยนางรมตัวใหญ่ๆ ค่ะ นะคะ เล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆค่ะ เอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ หวังว่าไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ